สวัสดีครับสวัสดีต่อกันอีกคลิปครับเมื่อกี้คลิปตัดนะครับ เป็น EP 2ครับคลิปนี้ก็ยังไม่ถึงเส้นชัยครับ แต่เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้ว ก็เดินทางไปลานแล้วครับลานมันครับ คลิปเมื่อกี้ก็ตัดไปแบบไม่รู้ตัวเลยครับ โอ้โหถนนอย่างดีเลยครับ โอ้ผู้สาว <laughs> ก็เหลืออีก ไกลครับกว่าจะถึงครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ รถท่อดังครับ เราต้องขับไปขอบๆครับโอ้คันนี้ก็ อย่างเหรอครับ ขั้นใหญ่เหรอ <laughs> 10 ล้อครับ เราก็มาถึงแล้วครับถึงลานมันแล้ว ไม่ไกลครับก็ใกล้ๆอยู่ โอ้แมคโครโคมัตสุ PC 200ครับ น่าจะรุ่น2หรือเปล่าไม่รุ่น2ก็รุ่น1 แนวบรรยากาศครับเนื้ออ้อยด้วยครับ มันก็ 2.55 ครับ มาดูว่าจะได้กี่ตันครับ เห็นไหมครับ 4005 น่าจะ405หรือเปล่า ผมเดาครับ <laughs> ชี้หน้าเราด้วยครับ ไม่รู้ว่าใครครับชี้หน้าเราด้วยครับ น่าจะคนรู้จัก ไม่รู้ว่ารู้จักผมหรือเปล่านะ แล้วก็มี ปาล์มด้วยครับ แล้วก็เดินดูครับ <laughs> น่าจะ ผมเขารู้จักเขาน่าจะจำผมได้ครับ น่าเหมือนคนที่เคยเรียนกศนเลย เหมือนคนที่ น่าจะรู้จักกันที่กศนหรือเปล่าผมก็ลืมครับ
เดี๋ยวมันเป็น
อันนั้นไทบ้านเดียวกัน
บ่
นั่น นึกว่าเป็นผู้ใดโอ้โห เฮ็ดงานอยู่นี่
อันล้านพะแยงกู
โอ้
ล้านเพิ่น
กูก็ว่าอยู่
รู้จักกันอยู่บ่เนี่ย
รู้เลยครับ เรียนศาสนาเห็นกัน
ไปกศนเห็นกันอบรมก็คงแม่นว่าอยู่คือคุ้น
คุ้นๆอยู่ว่ะ
คุ้น
ผู้ใดคุ้นไป
อันนั้น
โอ้ยผมเห็นมันผมก็จำได้ว่าผมยังยางสูงๆอยู่
ไปกศนพ้อกันซุเทื่อ
ไปทางไหนล่ะเฒ่าแก่ สิเข้าอยู่ครับ
อ๋อ เป็นจั่งใดงานนั้นนี่ พออยู่ได้บ่
ได้
ดีบ่อาชีพจั่งซี้
ได้หลับสบายใจดีนะ
โอ้รถหล่อรถหล่อ โอ
โอ้เห็นงานโรงงานมันเอียงอะ
้รถหล่อครับ Isuzu FXZ
ว่าข้าวเอาพื้นกันเลยดิ
360 ครับ
มีอีกเก่าแล้วยิ่ง
มันก็450 500เอาแล้วเนาะไง
<laughs> ใครอยู่มีคนเข้ามาขายนี่หลายอยู่ ขับเป็นบ่อั่นสองสามคันจอดอยู่หั้น บ่ แมคโครผู้ใด อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนนะครับ รถอะไร มันน่าจะขับรถตักไม่รถตักก็รถ ไถ ครับ รู้จักกันที่กศนครับคนนี้ ก็ว่าอยู่ทำไม ชี้หน้าผมนะ ที่แท้คนรู้จักครับ ไม่คิดว่าจะมารู้จักกัน ไม่รู้จักกันอยู่แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกันครับ จำผมได้เฉยนะครับ เห็นผมอยู่บนรถนี่ชี้หน้าผมเลยครับจำได้เฉย โอ้ คันนี้เท่าไหร่ L4018 ครับ คูโบต้าบ้านดุงครับ มาดูครับ ขวดลงดีๆเด้อมึงรถเพิ่นเด้อ โอ้มาพ้อหมู่เสยวะ มาเรียน มา ขายมันพ้อหมู่เสยวะ
พ่อกับสาวทางไหนล่ะทุกคน
บ่มี เฮ็ด YouTube อย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ฮะ
เฮ็ดอันช่อง YouTube อย่างเดียว ผู้ติดตาม100กว่าคน
เกี่ยว เกี่ยวยัง
เกี่ยวกับรถไอ้การเกษตรละ รถดำรถแมคโครรถไอ้แก่มันแก่อ้อยละ รถไถจังซี้มีเบิด ส่วนมากจะเป็นรถอันดำกับแมคโคร เฮ็ดดีๆรถเพิ่นสิฮ้าง <laughs> พูดหยอกล้อกันนะครับ อย่าดราม่าครับ นึกว่าจะไม่ให้ถ่ายที่ไหนได้มาเจอเพื่อนตัวเองครับ เพื่อนที่เรียนกศนครับไปกศนเจอกันตลอดครับโอ้ฮีโน่เมกาครับ รถพ่วงครับอย่างสวยครับสีขาวครับโอ้ใหม่มากครับคันนี้ โอ้อย่างใหม่ครับ ฟันก็ งอ มันไม่ตรงครับมันเบี้ยวครับ เป็นหลานเถ้าแก่ครับ ก็เป็นโอ้หกล้อถ่ายไม่ทันครับ โอ้อย่าง หกล้อฮีโน่เมก้ารถห้างครับสีขาวครับ สุดเลดอย่างเงาแล้ว เฮ้ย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 รถ อันนี้ก็อีสุคนแก๊สครับ ก๊าซหรือแก๊สผมก็เดาไม่รู้จะเรียกยังไงครับ ตรงนั้นก็เป็นอ้อยครับ ตรงนี้ก็มันกับปาล์มครับ เล่นสาวบ้านใดซุมื้อ
เอามันเซ่ ได้นะครับ
ใช่นะครับนะบู หมดแล้วครับเหลืออีกแค่นั้นแหละ L40 ครับ18ครับ
แนวทางกลางเราไปนะครับ
โอเคครับสำหรับที่นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ